แชมป์เก่า ตลอดกาลนะครับปีนี้จักสีรักษาแชมป์ได้บ่ นะครับหมู่สิบสามนะครับนครเพียงเสียงสวรรค์นะครับ ส่งเข้าประกวดโดยคุณพี่ยุทธชัยคำเมานะครับท่านสบต ประภาดานะครับลุนสแกวง นะครับ แชมป์เก่าสามปี นะครับปีนี้สิรักษาแชมป์ได้บ่นะครับบ้านใดสิโคนแชมป์ นะครับทำความเคารพคณะกรรมการนะครับ มาได้สุดสีใบตองกล้วยอ่อน นะครับความพร้อมเพรียง นะครับดอกไม้รัดผมนะครับผ้าถุง ลายขิดบ้านโพน นะครับ ผ้าสบายเดี่ยงสีแดงนะครับรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับ ขึ้นเวทีเราทำตามหน้าที่ให้เต็มร้อยนะครับที่ได้ฝึกฝนมาก็ต้องตกใจ นะครับทุกหมู่นะครับขึ้นเวทีเรา นะครับแสดงให้เต็มที่นะครับแสดงให้เต็มที่ แผ่บ่แผ่อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็น ดุลพินิจของทั้งคณะกรรมการคนจิตตัดสิน นะครับถ้าพร้อมแล้ว ก็มอบหน้าที่ให้ทางคณะสรพันธ์เลยนะครับ
เบาเบาแล้วเบาแล้วเบาหลอดลงแล้ว คุยบ้านกับลูกน้องไป นายกละ ตกลงกันก่อน มันทันใจว่าคนฟังเลย เอาเจ้าไปเฮ็ดที่นี่
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนคณะกรรมการ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มือนี้พวกดิฉันสารพันคณะนครเพ็ญเสียงสวรรค์มาจากบ้านนาเพนหมู่สิบสามตำบลท่าลี่ มือนี้พวกดิฉันสิมาขับร้องสารพันน้ำกันสองกลอน กลอนแรกซื่อกลอนแนะนำโต กลอนที่สองซื่อกลอนเทิดพระเกียรติ เชิญพ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ย พวกดิฉันมามือนี้มาขอห่วมทำบุญ เอาเป็นทุนให้เจ้าของตามหีดข้องเคยทำไว้ ขอตั้งใจยึดมั่นร้องสารพันปลดปล่อย ลืมความทุกข์เล็กน้อยปล่อยว่างไว้ทุ่มใส่บุญซะแล้ว พวกดิฉันขอแนะนำให้จดจำไว้ ให้ดี พวกเรา มาวันนี้ขอ สร้างดี ช่วยส่งเสริมขอ สร้างดีช่วยส่งเสริม สารพันบ้านนาเพนมา ขอเป็นผู้ต่อเติม ทุกคนรวมมีเริ่มมา ช่วยเสริมและฝึกฝนมา ช่วยเสริมและฝึกฝน ทีมเราสารพันมีด้วยกันอยู่ห้าคน วัฒนธรรมผลิตผลสร้างชุมชนให้งดงามสร้าง ชุมชนให้งดงาม ต่อไป ขอแนะนำได้ช่วยจำและไต่ตาม อุไรวันขอเอ่ยนามผู้ติดตามคือสมยงผู้ ติดตามคือสมยง ยังมีศาสนา เกสรมาเกื้อกูลมี ใหากคนสามัคคีมา วันนี้ใจร่มเย็นมา
บ่มาก
วันนี้ใจร่มเย็น
ตัวแพ้
สารพันบ้านบ้านเฮา ที่ลำเนา คือนาเพน
เอาก็มีมวยแจ้
ผ่านมา ท่านคงเห็นบ้านนาเพนกันทุกคนบ้านนาเพนกันทุกคน วัฒนธรรมประเพณี ทำทุกปี สีตำบ
เอาลงจากเสือบ่นี่อัด
ล ผู้นำสร้างชุมชนและ
เอาลงจากเสือบ่อัด ลงยูทูบเด่น
ทุกคนรักศรัทธาและ
ช่องไหนช่องหยัง ฮะ
ทุกคนรักศรัทธา ตำบลคือท่าลี ดินแดนที่ควรศึกษา อุดมพืชธัญญามี ข้าวปลา หลากสมบูรณ์มี ข้าวปลา หลากสมบูรณ์ สะพานหินแปลกตา คนลังมา ทาวิคุณ อุดมความสมบูรณ์และ เป็นศูนย์ค้าขายดีและ
มันบ่
เป็นศูนย์ค้าขายดี
เลยบีกับเป็น
งบประมาณมีเพียงพอโครงการพอได้ทุกป
ปีใหม่ จัด แต่ละหมู่คือเก่า
ี
แต่ว่าร่วมกัน
นายกของทาลีปา
แต่ว่าร่วมกัน
ลตีมีน้ำใจ
แต่ว่านี่
ปา
เขาที่ประชุมกันอยากให้มันร่วมกัน
ล ตีมีน้ำใจ
เฮ็ดนำกันแล้วยังเอา
เชิญมา ท่องเที่ยวกันประชาสัมพันธ์ข้าจรไกล
อบตก็สิ
วัฒน
แต่
ธรรมของคนไทยภาคภูมิใจในบ้านเรา
พี่เลี้ยง บ้านคือมัน ร่วมในแต่บ้าน
ภาคภูมิใจ ในบ้านเรา ขอน้อมใจเทิงเวิงฟ้า ฮอดวันที่ห้าธันวา วันพ่อ ฝากเสียงมาโอ โน อวยพรวันพ่อแปดสิบเก้าพรรษา พรแก้วและพรสวรรค์ พรเทพเทวันจากวิมานแดนสวง พรประเสริฐเลิศล้ำทั้งปวง จงเป็นของพ่อหลวงของปวงประชา จงเป็นของพ่อหลวง ของปวงประชา อุดมเลิศได้เบิกวิธี ทุกนายรอบปีจะได้เวียนมาหา ทุกวันที่ห้า ของเดือนธันวา พระศพใต้ฟ้าเหล่านิกรรวมใจ พระศพใต้ฟ้า เหล่านิกรรวมใจ ถวายพรแด่พ่อหลวงไทย ให้สบายใจทรงพลานามัย ทรงพระเจริญเกินร้อยปีปลาย ทรงสุขสำบายพระชนยิ่งยืนนาน ทรงสุขสำบาย พระชนยิ่งยืนนาน ทรงสำราญสดชื่นหมื่นแสน ขอให้สมมาตรแม่นตามพระสงฆ์ตลอดกาล ทุกทุกพระองค์ราชวงศ์ทุกท่าน ทรงเกษมสำราญให้ยืนนานคู่ดินฟ้า ทรงเกษมสำราญ ให้ยืนนานคู่ดินฟ้า อบตอสม ตำบลท่าลี จัดงานวันนี้โอทอดเทียนพรรษา ท่านนายกประดิษฐ์นันนา ปาลัดคนสวยก็มาแห่เทียนพรรษาด้วยกัน
คนสวยมากกว่าหรอ
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มา แห่เทียนพรรษาด้วยกัน คือประเพณีทอดเทียนพรรษา
กำนันผู้เดียว
สืบทอดกันมาศาสนาชานา อนุรักษ์เด้อพวกเราลูกหลาน ผู้ร่วมสืบสานพระครูสุจิตธรรมประโช
ให้อยู่บ่เศร้ากอง
น ผู้ร่วมสืบสาน พระครูสุจิตธรรมประโช น ทำการยางก็ถูกยากเหลือแสน รถอูกอังแน่นนี่เงินแสนเงินล้าน หาของแสนเห็นแล้วปวดกระบาล สิ่งรถเลาะบ้านพวกลูกหลานสมัยนี้ สิ่งรถเลาะบ้าน พวกลูกหลานสมัยนี้ พาเรทเฮฟวี มีสาวสะกอย เปิดตำนานจอบลอยให้สาวสาคุณพี่ พวกหนุ่มสาวผู้มาวันนี้ ทั้งยาบ้ายาอีเหล้าบุหรี่นั้นอย่าลอง ทั้งยาบ้ายาอี เหล้าบุหรี่นั้นอย่าลอง ผู้แพ้นอรอวันนับมือป่วย ซื้อเล่เป็นหวยก็เลยสวยทั้งปี ย้อนคนจนอยากรวยนั่นตี หาให้เพิ่นเบิดปีจากซีรีอยู่จังใด หาให้เพิ่นเบิดปี จากซีรีอยู่จังใด ปลุกปลอบใจ อย่าไรสิ้นหวัง จงมีพลังให้ก้าวเดินต่อไป รวมส ศิลป์ท้องถิ่นอีสานไทย สารพันฟังยามใดเพราะจับใจในเสียงลำ สารพันฟังยามใด เพราะจับใจในเสียงลำ นำทุกเป็นฝืนสุมแรงใจ พื้นดินแรงไรกลายเป็นแผ่นดินบุญ สารพันไร้พินแคนคำจูน อีสานของชีมูลอย่าให้สูญของดี อีสานคงชีมูล อย่าให้สูญของดี ถึงยังไงไทยคงเป็นไทย ปรองดองกันไว้ให้ไทยสามัคคี ลาลาลาสารพันลาที แฟนนานประจำปีสารพันขอ ลา แฟนนานประจำปี สารพันขอ ลา
ครับจะซัวยกมือบายบายพ่อ ครับอันนั้นแล้วแต่กรรมการพันเด้อ นะครับแล้วแต่ดุลพินิจของกรรมการนะครับ อ่า ครับผ่านไปนะครับ นครเพ็ญเสียงสวรรค์ นะครับนำโดย ท่านประธานยุทธชัยคำเมานะครับท่านสบต ประภาดาลุนสแกวง นะครับลงมาแล้วอยู่หน้าเวทีก่อนนะครับรับรางวัลอัดฉีดนะครับได้ยินว่าใส่ซ่องไว้สองหมื่นสั่งเงินขายหมู